วิกฤตโควิดจากการล็อกดาวน์เมือง นักศึกษา ศิษย์เก่า บุคลากร รวมถึงกลุ่มผู้มีอุปการะคุณของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทุกๆกลุ่มก็ได้พบกับวิกฤต บางคนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง บัณฑิตจบใหม่หลายคนไม่มีงานทำ โจทย์ในขณะนั้นคือเราสามารถทำอะไรเพื่อช่วยเหลือทุกคนให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้บ้าง จากการค้นหาแนวคิดและข้อแนะนำจากบุคคลรอบข้าง จึงได้จัดทำกลุ่มตลาดออนไลน์ขึ้น คือ psubazaar จริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการที่จะส่งพลังบวกให้กันและกัน เพราะฉะนั้น psubazaar เป็นช่องทางหนึ่งในการช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับกลุ่มที่มีความสัมพันธ์กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ รู้สึกดีใจมากที่ได้ เข้ามามีส่วนร่วมกระตุ้นก่อให้เกิดการซื้อขายที่มีความคึกคักกันมากในชุมชนของชาวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กลุ่ม psubazaar ในการช่วยเหลือหารายได้จุนเจือครอบครัว สามารถที่จะสอนให้กับคุณพ่อคุณแม่ในการขยายธุรกิจของตัวเองเข้ามาสู่ธุรกิจออนไลน์ เราก็ยังมีกระบวนการให้ความรู้ให้มือใหม่หัดขายได้เรียนรู้กระบวนการทำธุรกิจโดยการไลฟ์ผ่าน Facebook ของกลุ่ม psubazaar เชิญวิทยากร ซึ่งเป็นคณาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญ หรือนักธุรกิจที่มีประสบการณ์ มาช่วยแลกเปลี่ยน แล้วก็ให้วิธีการในการขายของออนไลน์
จากที่เคยเปิดร้านอาหารครับ มีการส่งวัตถุดิบเข้าร้านอาหาร แต่พอมาเจ็บกับวิกฤตแบบนี้พร้อมกันเหมือนกับหลาย ๆ ท่านในช่วงโควิดครับ เลยหาทางออกโดยการขายของออนไลน์ครับ ซึ่งเหมือนกับทางมอ ได้รู้ใจรู้ปัญหาของกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยอย่างผมเลยครับ มอ ได้มีการสร้างกลุ่ม psubazaar ขึ้นมาอย่างทันทีทันควันทำให้ผมเนี่ย สามารถหาช่องทางการขายใหม่ได้ แล้วก็คิดว่านี่คือตัวช่วยเสริมที่จะทำให้ผม พ้นจากวิกฤตนี้ไปได้ครับ
จากความสำเร็จของกลุ่มตลาด psubazaar เกิดปรากฏการณ์ช่วยซื้อช่วยขาย จนทำให้มีสมาชิกในกลุ่มกว่า 45,000 คน ก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจหมุนเวียนนับล้านบาท ที่สำคัญเกิดคุณค่าทางจิตใจ ที่ทำให้ทุกคนได้ตระหนักว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร สงขลานครินทร์ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะเราให้ความสำคัญกับประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งเสมอมาและตลอดไป ที่หนึ่งเสมอมาและตลอดไป
สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งาน PSU Bazaar Learning Marketplace นะคะ เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ค่ะ คุณสุริยพันธ์นะคะณสงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รวมถึงแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันเนตรนภาสุทธิวิภากรค่ะ จากศูนย์กิจการนานาชาติและสื่อสารองค์กรนะคะ เมื่อสักครู่ที่ท่านได้รับชมไปนั้นนะคะ เป็นเรื่องราวของ PSU bazaar ค่ะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด 2 รางวัล ในหมวดของ short video นะคะ แล้วก็ในหมวดของ Article ค่ะ ในหัวข้อ My Story of Fighting COVID-19 นะคะ จาก South และ Southeast ASEAN University Network ค่ะ และได้รับการเผยแพร่นะคะ ในหนังสือพิมพ์ China Daily ค่ะ Good morning, distinguished guests, ladies and gentlemen. Welcome to the grand opening of PSU Bazaar Learning Marketplace. The video presentation that you just have watched is the story of the PSU Bazaar, which have won the first prize in the short video category and article category of the project My Story of Fighting COVID-19 from South and Southeast ASEAN University Network. It has been published in China Daily, the People's Republic of China. PSU bazaar ค่ะได้เริ่มก่อตั้งขึ้นนะคะ ครั้งแรกค่ะ เมื่อวันที่ 13 เมษายนนะคะ พุทธศักราช 2563 ค่ะ เป็นตลาดออนไลน์นะคะดำเนินกิจการโดยศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันนะคะ รวมถึงบุคลากรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ โดยมีผู้ดูแลความเรียบร้อยของตลาดนะคะ นั่นก็คือศูนย์กิจการนานาชาติ และสื่อสารองค์กรนั่นเองค่ะ ซึ่ง PSU bazaar นะคะมีความสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ที่มุ่งเน้นบทบาทของสถาบันการศึกษาในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเชิงพื้นที่นะคะ หรือเราเรียกว่า University as a Marketplace นั่นเองค่ะ และในช่วงนี้เองนะคะ ดิฉันจะได้ขอนำเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ได้เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ Ladies and gentlemen, it's our pleasure to have you here, and please allow me to lead you to our official grand opening. ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ได้ให้เกียรติกล่าวรายงานค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม ท่านศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านผู้จัดการอาวุโส ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ Honorable Guest ท่านแขกผู้มีเกียรติ ท่านผู้ประกอบการและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ต้องถือว่าเป็นโอกาสสำคัญยิ่งที่ พระท่านรัฐมนตรีได้กรุณาให้เกียรติมาพบปะพวกเราแล้วก็ร่วมกันนะครับในการเปิดงาน PSU Bazaar Learning Marketplace นะครับ ต้องกราบเรียนว่า นโยบายของท่านรัฐมนตรีนั้นต้องการให้มหาวิทยาลัยนำความรู้นำบุคลากร นำนักศึกษาออกสู่พื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงภาวะ ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโควิด -19 อย่างรุนแรงในขณะนี้การสร้างงานสร้างอาชีพสร้างโอกาสให้กับคนของเรานั้นเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องเร่งด่วน ด้วยนโยบาย University as a Learning Marketplace นี่นะครับเราก็ได้ระดมอาจารย์บุคลากรนักศึกษารวมถึงเครือข่ายศิษย์เก่าทั้งหลาย รวมกับห้าง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับ จัดงานในวันนี้ขึ้นเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับได้นำสินค้าออกมา รวมถึงเป็นการประชาสัมพันธ์ แพลตฟอร์มที่สำคัญก็คือ PSU Bazaar Learning Marketplace ซึ่งเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับให้ทุกท่านได้มีโอกาสที่จะสร้าง ธุรกิจนะครับสร้างโอกาสต่างๆนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายจริงๆนะครับก็คือทางทีมงานของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองรวมถึงผู้ประกอบการทุกท่านนะครับที่ช่วยกันสร้างบรรยากาศสร้างความเข้มแข็งสร้างความน่าสนใจให้กับ PSU Bazaar Learning Marketplace ในครั้งนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มีโอกาสมาพบท่านผู้ประกอบการตัวจริงนะครับได้มีโอกาสสอบถามแลกเปลี่ยนต่างๆก็จะทำให้ กิจการตรงนี้ได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับการจัดงานจะจัด 3 วันครับวันที่ 18 ถึง 21 มีนาคม 2564 ที่ลานโปรโมชั่นศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่แห่งนี้นะครับโดยมีผู้ประกอบการซึ่งเป็นสมาชิกของ PSU Bazaar Digital Market นะครับเข้าร่วมโครงการจากสมาชิกและผู้เข้าร่วมกว่า 50,000 ท่านวันนี้ มีโอกาสด้วยพื้นที่จำกัดนะครับเราได้มา 46 ร้าน มาเป็นตัวอย่างนะครับให้ได้เห็น ในโครงการของเรานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตรงนี้จะเป็น จุดพื้นที่สำคัญนะครับในการขยายผลต่อไปนะครับก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้กรุณาให้เกียรติเปิดโครงการ PSU Bazaar Learning Marketplace เพื่อเป็นเกียรติแก่พวกเราทุกคนในที่นี้และเพื่อความพัฒนาสถาวรของโครงการเราต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
Honorable guest from the international community of Songkhla, Mr. Consul General from China, the Philippines, Malaysia, and Indonesia. My greetings and my well wish from the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation. ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านอธิการบดี ท่านผู้บริหารของ Central Festival พี่น้องชาวสงขลาทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ได้มาเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มนะครับในความสร้างสรรค์นะครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ เป็นความสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของคนภาคใต้ประโยชน์ของคนสงขลาด้วยนะครับ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับ สมกับที่เป็นมีชื่อว่าสงขลานครินทร์นะครับ ประโยชน์ของมนุษยชาติเป็นกิจที่หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ขอชื่นชมกับทาง Central Festival นะครับ เมื่อกี้ก็ได้เรียนท่านไปแล้วนะครับ ว่าคุณพิชัยจิราธิวัฒน์นะครับ กับดร.ชาติชายนรเศรษฐาภรณ์เนี่ยจะมาพบผมเร็วๆนี้นะครับ จริงๆท่านมาพบผมไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ท่านจะมาอีก คราวนี้ท่านก็จะมาหารือเรื่องที่ว่า Central Group เนี่ยนะฮะจะเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาช่วยเข้ามาหนุน มหาวิทยาลัยสู่ตำบลอย่างไรนะครับ ผมคิดว่านี่ก็เป็นยุทธศาสตร์ของธุรกิจในยุคโควิดนะครับที่น่าสนใจนะครับ และผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ นี่คือการขยายตลาดนะครับครั้งสำคัญเป็นทั้งตลาด ออนไลน์ได้นะครับแล้วก็เป็นตลาดที่จะเอา ของดีของชุมชนของพื้นที่ที่เราไปอยู่เนี่ยเข้ามาสู่ การซื้อขายได้นะครับเราก็จะทำให้บริษัทเนี่ย หายใจ จมูกเดียวกันกับ พื้นที่ที่มาอยู่นะครับ จะไม่ได้เป็นบริษัทจากกรุงเทพ จากนายทุนใหญ่ แต่ว่าจะเป็นบริษัทที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับร่วมโอกาส กับประชาชนนะครับ พูดถึง ตลาดแบบนี้นะครับผมคิดว่าที่ทาง PSU หรือทางมอ.ทำเนี่ยนะครับ ได้ฟังตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับท่านอธิการบดีได้เล่าให้ฟังท่านรองจุมพลได้เล่าให้ฟัง ผมก็ทราบมาว่ามีสมาชิกอยู่ตั้ง 50,000 กว่าคนนะครับ ทั้งซื้อทั้งขายนะครับแล้วก็ทำให้เกิดรายได้ ซื้อขายเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ1 ล้านบาท ที่ผ่านมาแล้วนี่ก็ประมาณ12 เดือนก็12 ล้านบาทแล้วนะครับ นี่ก็เป็น ตัวอย่างของการที่เรารู้เท่าทันเทคโนโลยีสมัยใหม่และเราเอามาใช้แล้วก็ใช้แล้วก็เกิดประโยชน์กับ ชุมชนนะครับแล้วก็เกิดอะไรที่ มันสามารถสู้ภัยโควิดได้ด้วยนะครับภัยโควิดเนี่ยทำให้ตลาด ออฟไลน์เนี่ยมันผิดปกติไปหมดนะครับแต่ว่ากลับเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดตลาดออนไลน์แต่ถ้ามีโอกาสถ้าเราไม่ฉวยไม่คว้าไม่เขย่งไปจับมันเนี่ยนะมันก็เป็นความว่างเปล่า นี่ก็ต้องขอบคุณทาง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับและผมก็จะเอาเรื่องนี้ไปเล่าต่อนะครับใน ส่วนกลางนะครับแล้วก็จะไป ชักชวนให้มหาวิทยาลัยในภูมิภาคที่สำคัญสำคัญ ไม่แพ้มอ.นะครับเช่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มหาวิทยาลัยพิษณุโลกเป็นต้นนะครับ ได้ทำกิจกรรมแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณกลับมาขอบคุณ บริษัท เซ็นทรัลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ เอื้อเฟื้อให้เราได้ใช้พื้นที่300 เมตร300 ตารางเมตรนะครับ ในศูนย์การค้าแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น กราบเรียนท่านรองผู้ว่าเลยนะครับใน จังหวัดหนึ่งๆเนี่ย ปัจจัยที่คงที่นะครับแล้วก็สำคัญอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันคงมีหลายปัจจัยแต่ว่าหนึ่งก็คือภาคธุรกิจเอกชนซึ่งเขาไม่ไปไหนเขาอยู่ที่นี่ อีกนานเท่านานนะครับ แล้วเขาก็รู้เรื่องของที่นี่เนี่ยมาก เพราะว่าธุรกิจทำให้เขาต้องเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยที่มีลักษณะพิเศษคือเป็นราชการส่วนกลาง แต่ว่าเป็นราชการส่วนกลางที่มีกำลังคนเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับมอ.นี่ก็คงเยอะนะ ท่านรองผู้ว่าจะใช้สอยอะไรเนี่ยนะครับนึกถึงมหาวิทยาลัยคนเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็เป็นคนที่เก่งๆทั้งนั้นนะครับเก่งๆทั้งนั้น แต่เขาก็อยู่ที่เนี่ยไม่เคยไปไหนเลย นะครับเขาไปประชุมบ้างแล้วเขาก็กลับมาแต่ว่าเขาเข้ารับราชการตั้งแต่ชั้นอ่อนสุดเนี่ยนะจนถึงชั้นสูงสุดและเกษียณเนี่ยเป็นอธิการบดีเป็นอะไรไปเนี่ยเขาก็อยู่ที่สงขลาเนี่ยเขาไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะครับในขณะที่ราชการของเราส่วนใหญ่เนี่ยเราโรเตทกันมานะเราหมุนเวียนกันมานะครับก็เก่งแบบหนึ่งอะเก่งแบบโรเตทมันต้องมาผสมกับเก่งแบบประจำที่นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจังหวัดเราเนี่ยทำยังไงที่ทำให้เอกชนกับมหาวิทยาลัยจับมือกันได้เนี่ยผมว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยให้เขาไปคิดกันเอง <laughs> มันเรื่องต่างๆมันแก้ไขปัญหาไปในตัวเองได้ไม่ต้องคิดละเอียดมากนักนะครับขอให้ภาคธุรกิจกับมหาลัยจับมือกันได้ แล้วก็ผมยังคิดว่ามอ.เนี่ยนะครับน่าจะต้องเอา คลังความรู้คลังวิจัย คลังประดิษฐกรรมคลังนวัตกรรมอะไรต่างๆที่มีเนี่ยนะครับเอามาเผยแพร่เอามาพูดเอามาแนะนำให้ธุรกิจต่างๆโดยเฉพาะธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดรวมถึงขนาดเล็กด้วยก็ได้นะครับที่อยู่ที่สงขลานี่จะได้เข้ามาใช้ประโยชน์เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ใคร ตอนนี้เซ็นทรัลมีโรงพยาบาลเอกชนหรือยัง เปิดหรือยัง จีบ คณะแพทยศาสตร์มอ.ให้ดีๆนะครับมันมีธุรกิจอะไรที่จะ ร่วมกันนะแล้วก็วินวินได้อีกเยอะนะเซ็นทรัลต่อไปอาจจะคิดเรื่องยา สมุนไพร ให้เป็นยา ที่มันกึ่งสมัยใหม่ที่ทดสอบได้อะไรด้วยจีบเภสัชของมอ.ไว้ให้ดีนะครับ แล้วที่นี่ยังมีอะไรอีกยังมีปตท.ใช่ไหมครับแล้วมีอะไรอีกครับเบทาโกร เนี่ยผมว่านะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมาก แล้วก็ สุดท้ายผมก็ let me conclude by saying a few words to Mr. Consul General and from 3, 4 countries and your lovely wives.
You are very welcome to Songkhla, very welcome to the southern part of Thailand. Welcome to our universities in the southern part. Let me say that the southern part is strategically very important to the relationship that Thailand has with China, Indonesia, Malaysia, and the Philippines. When we say that we have been friends from time immemorial, actually, you first make friends with the southern part of Thailand, because the southern part of Thailand is the bridge that connect this part of the world to your parts of the world. China came to Thailand by sea. In Indonesia, Philippines, and Malaysia came to this part of Thailand mainly by sea as well. Malaysia could travel on land, but Indonesia and the Philippines could travel to Thailand only by sea, right? So I have told Mr. President of the PSU that the university should make friends with Consuls General here in a very special relationship with special relationship. That is, we make friends with our old friends, very, very old friends, dating back hundreds years ago, 1,000 years ago. And we have no borders. We had no borders in the old time. So people in the South have assimilated with people from Indonesia, from Malaysia, from the Philippines, and from China. Your precious blood have been blended into our Thai blood from a very, very long time. Look at your facial characteristics, you look like very much like our southern people. But I am proud to say that my president looks more Indonesian, more Malaysian, and more Philippines than you people. <laughs> Thank you very much. ขอเปิดงานเลยครับ
ขอบพระคุณมากค่ะเอาละค่ะในช่วงเวลานี้นะคะจะได้เรียนเชิญท่านอธิการและท่านรัฐมนตรีนะคะอยู่บนเวทีนะคะ และในช่วงเวลานี้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะแขกผู้ใหญ่ของเราขึ้นบนเวทีค่ะสำหรับพิธีเปิดนี้นะคะเรียนเชิญคุณสุริยพันธ์ณสงขลาค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะมิสเตอร์มาเฟิงชุนค่ะกงสุลใหญ่แห่งสหรัฐประชาชนจีนประจำสงขลาและภริยานะคะมิสซิสเหยียนนะคะชู่หัวนะคะภรรยากงสุลใหญ่แห่งสหรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดสงขลาค่ะจากนั้นนะคะมิสเตอร์ฟารีสุไลมานค่ะและภริยาเช่นเดียวกันนะคะกงสุลใหญ่สหรัฐอินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลาค่ะต่อด้วยกงสุลใหญ่สหพันธรัฐมาเลเซียนะคะมิสเตอร์มูฮัมหมัดริชวนบินอาบูยาซิดนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทเกิงวงศิริโชติรองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ค่ะคุณสรันตันติจำนันนะคะผู้อำนวยการอาวุโสกลุ่มงานปฏิบัติการสาขาภาคใต้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะและท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรศักดิ์จินดาบทนะคะผู้อำนวยการศูนย์กิจการนานาชาติและสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะและในช่วงเวลานี้เองนะคะเราทุกคนที่นี่จะร่วมกันเป็นสักขีพยานตรงนี้นะคะตอนนี้ทางทีมงานของเราได้นำกุญแจวิเศษตรงนี้มาแล้วนะคะสำหรับไขความสำเร็จของเราในวันนี้นั่นเองค่ะตอนนี้กุญแจอยู่ในมือท่านอธิการเรียบร้อยแล้วนะคะและท่านอธิการได้ส่งต่อให้ท่านรัฐมนตรีเป็นการเรียบร้อยค่ะแขกผู้มีเกียรติคะตอนนี้นะคะเราทุกคนค่ะจะได้ร่วมกันอยู่ในพิธีเปิดนี้นะคะเดี๋ยวท่านทั้งสองคนนะคะจะได้นำกุญแจเสียบลงไปในกล่องข้างหน้าค่ะดิฉันขออนุญาตนับถอยหลังนะคะ Ladies and gentlemen, please count down together.
5,
4, 3, 2, 1 ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่นะคะคือการเปิดนะคะ PSU Bazaar นะคะ Learning Marketplace ของเรานั่นเองนะคะเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ 18 มีนาคมนะคะถึง 21 มีนาคมณ Central Festival หาดใหญ่ตรงนี้สื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยนะคะกล้องกลางของเรานะคะอยู่ตรงนั้นยกมือนิดนึงนะคะกล้องกลางนะคะเดี๋ยวเราจะได้เก็บภาพตรงนี้นะคะผู้ใหญ่บนเวทีตรงนี้และหลังจากตรงนี้ค่ะเราจะได้เรียนเชิญนะคะสปอนเซอร์ขึ้นถ่ายภาพนะคะร่วมกับผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะผู้ใหญ่นะคะทั้ง3ท่านจะอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะส่วนท่านที่เหลือพักผ่อนข้างล่างตามอัธยาศัยค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะลำดับถัดมานะคะเนื่องจากว่าเรามีนะคะผู้สนับสนุนหลักนะคะของเราอย่างเป็นทางการหลายท่านเลยทีเดียวค่ะจะได้ให้ท่านผู้สนับสนุนรายการนะคะได้ขึ้นมาถ่ายภาพตรงนี้ด้วยค่ะขอเรียนเชิญเลยนะคะท่านแรกค่ะคุณปรีดีปรัชดำรงกิจนะคะผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ค่ะคุณอภิวัฒน์วงศ์วาสนานะคะ General Manager ห้างหุ้นส่วนจำกัด Light Station System นะคะคุณสุทธิการอสิเสวตกุลค่ะผู้จัดการแผนกการขายภาคใต้ตอนล่างบริษัท Advanced Info Service จำกัดนะคะ คุณพิมพ์จิตพิมพ์บุญมาค่ะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดผลิตภัณฑ์ประณีตค่ะ บริษัท Southern Seafood Product จำกัดค่ะ ต่อด้วยคุณประดิวนันดาโปรานนะคะผู้อำนวยการฝ่าย Enterprise Branch ค่ะ บริษัทอินเทอร์เน็ตไทยแลนด์จำกัดมหาชนนะคะ คุณปิยมาศกำพลานนท์นะคะ ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัทหาทิพย์จำกัดมหาชน คุณบรารีทองโชคค่ะ เจ้าของแบรนด์นะคะ V Party Balloon ค่ะ และคุณปณดาทองโชคค่ะ Balloon Artist and Creative นะคะจาก V Party Balloon เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะให้ทางสื่อมวลชนนะคะได้เก็บภาพตรงนี้นะคะ นอกจากเป็นประวัติศาสตร์ของงาน PSU Bazaar แล้วค่ะ ยังเป็นความประทับใจของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยนะคะ ที่วันนี้ท่านรัฐมนตรีนะคะได้ให้เกียรติทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และทาง Central Festival หาดใหญ่ค่ะ ในการมาเปิดงานในวันนี้นะคะ 18 มีนาคม 2564 ค่ะกองกลางนะคะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ เก็บภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งสำหรับพิธีเปิดของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งลำดับถัดจากนี้ไปนะคะ ท่านรัฐมนตรี ท่านอธิการบดีรวมถึงแขกผู้มีเกียรติค่ะ ก็จะได้เดินเยี่ยมชมบูธนะคะ โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการศูนย์กิจการนานาชาติ และสื่อสารองค์กรนะคะ เป็นผู้นำชมบูธด้วยตนเองเลยค่ะ ตอนนี้บูธของเรานะคะข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีกว่า 46 บูธด้วยกันนะคะ มีทั้งของกินแล้วก็ของใช้นะคะ เยอะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเราจะจัดงานรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ 18 มีนาคมนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ จะยาวไปนะคะจนถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ วันอาทิตย์นี้วันที่ 21 มีนาคมนั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมของเรานั้นนะคะ มีเต็มทุกวันเลยทีเดียวนะคะ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนั้นนะคะ นอกจากมีการซื้อขายเกิดขึ้นบริเวณด้านล่างแล้วนะคะ เรายังมีกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นการเสวนาค่ะ เสวนาตรงนี้มีทั้งแบบบันเทิงนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์นะคะ รวมถึงให้ผู้ประกอบการได้รับทราบเรื่องราวต่างๆ มากมายในการเป็นผู้ประกอบการที่ดีด้วยนั่นเองค่ะ ในงานของเราจะจัดตรงนี้นะคะลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งของ Central Festival หาดใหญ่ค่ะ ในวันนี้พิเศษเลยนะคะจะมีการสาธิตการทำอาหารนะคะในช่วง 18 นาฬิกานะคะ โดยคุณหมอบอสนะคะ ซึ่งท่านเป็น Master Chef UK นะคะ Finalist ค่ะ รอบสุดท้ายเลยทีเดียวนะคะ ในปี 2018 นะคะ และในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการเรียนรู้การถ่ายภาพด้วยเทคนิคพิเศษนะคะ จากพี่เอกร้อยลีค่ะ ช่างภาพชื่อดังของหาดใหญ่นะคะ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักพี่เอกร้อยลีเลยทีเดียวนะคะ และวันอื่นๆนะคะ ก็มีกิจกรรมตามที่ท่านสามารถจะรับชมนะคะ ได้ทางเพจของ Central Festival และเพจ PSU Connect ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกท่านนะคะสามารถจะติดตามเราไว้เลยนะคะในเพจนะคะ Facebook PSUConnext ค่ะ วันนี้เรามีการไลฟ์ด้วยนะคะ มีการไลฟ์หลายช่วงด้วยกัน เมื่อช่วงพิธีเปิดที่ผ่านมานั้นนะคะ เราก็ไลฟ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราจะกลับมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งตอนที่เราพาท่านไปชมตลาดนะคะ โดยเวลาโดยประมาณ 12:30 น.โดยประมาณค่ะ ในช่วงเวลาตรงนี้สำหรับพิธีเปิดนะคะ ดิฉันเนตรนภาสุทธิวิภากรค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เจอกันอีกครั้งหนึ่งตอน 12:30 น.ค่ะ สวัสดีค่ะ